เกิดในวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่ราชาถือดาบแล้วก็2เหรียญนะต้องบอกว่าใครป่วยต้องไปหาหมอนะจ๊ะวันอาทิตย์นะมีดวงไปหาหมอนะมีดวงไปพบตำรวจทหารนายแพทย์ นะหรือบางคนก็ไปปรึกษาเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องคดีความก็มีนะครับแต่ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่วันจันทร์นี้คุณจะได้พบปะคนที่มีอำนาจหรือพบปะคนที่จะให้คำปรึกษาของคุณได้เรื่องการเงินมีรับเข้าจ่ายออกเป็นเรื่องธรรมชาติในวันที่4 เมษายนนะครับ นะเรามาระวังสักนิดหนึ่งนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นี้นะครับ ระวังผิดเรื่องใจหรือผิดคำพูดเรื่องเวลานัดแต่ถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เพราะว่าการเงินยังมีการหมุนเวียนที่คล่องตัวอยู่ครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์คนวันจันทร์ในวันจันทร์ที่4 เมษายนดีจังเลยในเรื่องของ การงานและการเงินนะครับ ระวังนิดเดียวเอกสารผิดพลาด เงินตกหล่น นะ มีการโต้เถียงกับลูกค้าหรือผู้ร่วมงานอยู่บ้างในช่วงของตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยพอเราเผลอๆเนี่ยต้องระวังผิดพลาดในเรื่องการเงินได้โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของเอกสารทำงานเกี่ยวเรื่องของการเงินการธนาคารการบัญชีต้องระมัดระวังแม้กระทั่งการตลาดที่คำนวณราคาผิดก็ตามรอบคอบก่อนเสนอราคารอบคอบทุกๆครั้งก่อนดึงเก๊ะเพื่อจ่ายเงินนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะการมี ความหงุดหงิดจะทำให้มีปากเสียงกับ คู่ครองเล็กน้อยนะครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารในวันจันทร์ที่4 เมษายนนี้งานใหม่งานเด่นงานดีงานค้างานขายดีจังเลยได้งานและได้เงินมีความคล่องตัวได้อะไรมาอย่างง่ายๆนะครับไม่ยากเลยเหนื่อยนิดเดียวก็ได้เงินแล้วกระแสเงินในวันจันทร์ที่4 เมษายนนั้นสะพัดนะครับมีความคล่องตัวทางการงานและการเงินเหมาะที่จะพูดจาสรุปปิดจบงานขายหรือตกลงเรื่องรายได้ได้เป็นอย่างดีสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธคนวันพุธในวันจันทร์ที่4 เมษายนนั้นนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นยังดำเนินไปตามปกติครับแต่ว่าไม่สบายใจในเรื่องของการเงินและเรื่องของหัวใจคือเรื่องความรักนั่นเองครับการเงินมีโอกาสที่จะต้องจ่ายเงินก้อนจากเรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับเช่นเพื่อนฝูงคนรัก ทำความเดือดร้อนให้ทำให้คุณต้องจ่ายเงินก้อนหรือจ่ายเงินแบบที่ ไม่อยากจะจ่ายแต่จ่ายไปเถอะมันจะได้ผ่านพ้นปัญหาไปเดี๋ยวจะได้อย่างอื่นมาชดเชยครับเรื่องความรักสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนั้นจะมีเรื่องขัดแย้งกันกับผู้ คนที่เรารักนะใจเย็นๆผ่านได้ฉลุยอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสครับ คุณพฤหัสได้ไพ่3เหรียญและไพ่ราชินีพระจันทร์การเงินดีนะครับการเงินดีตอนมืดๆนะค่ำๆอย่าเหลวไหลหน่อยนะครับขยันทำงานหน่อยนะไม่ฮะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเหลวไหลไปดื่มไปกินไปเที่ยวนะครับคนที่มีความรักแล้วระวังนิดเดียวอย่าไปยุ่งกับแฟนชาวบ้านหรือว่าระวังถึงเรื่องหึงหวงจะทำให้ผิดเนื้อผิดใจกันกับคนที่เรารักแต่การเงินการงานผ่านฉลุยสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับวันจันทร์ที่ 4 เมษายนนี้ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาและไพ่สี่เสาคนวันศุกร์ดีจังเลยนะครับงานดีเงินดีและมีความสุขกับชีวิตคู่และครัวเรือนนะครับหลายท่านให้ความสนใจในการเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่เรือนให้ความสนใจในเรื่องบุตรหลานให้ความสนใจในเรื่องของบ้านที่อยู่และดูแลทำความสะอาดหรือว่าดูแลเป็นพิเศษเกี่ยวกับที่อยู่สำนักงานบ้านช่อง มีความสุขดีนะก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์สุดท้ายแล้ว นะครับได้ไพ่9เหรียญและได้ไพ่3ถ้วยไปร้านอาหารไปกินข้าวไปหาของอร่อยๆกินนัดกับคนรักนัดกับครอบครัวอันนี้เป็นความสุขของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะฮะวันจันทร์ที่ 4 เมษายนนี้เป็นจังหวะดีที่คนวันเสาร์จะพูดคุยตกลงในเรื่องของ การที่จะสร้างบ้านการที่จะต่อเติมการที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านการพูดคุยเกี่ยวเรื่องอนาคตของบุตรหลานนะครับการสรุปปิดจบงานขายหรือพูดคุยเรื่องสำคัญในอนาคตโดยเฉพาะในเรื่องของการวางแผนงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานชีวิตรักหรือครอบครัวถือเป็นวันที่สบายๆมีความสุขสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ